Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน เนื่องจากมียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติได้มาเยือนประเทศไทย โดยเขาเป็นยูทูบเบอร์สายรีวิวอาหาร และเขาเองก็ได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอการเดินเที่ยวชมตลาดนัดกลางคืนเทพประสิทธิ์พัทยา และได้ลิ้มลองอาหารริมทางที่น่าตื่นตาตื่นใจของประเทศไทย เพราะประเทศไทยขึ้นชื่อในเรื่องของสตรีทฟู้ดว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุดและอร่อยที่สุดในโลก และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเพิ่มเติมเราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เช่นเคย โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขากันเลย มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ฉันเป็นคนแคนาดา และเป็นหนึ่งคนที่หลงรักประเทศไทย ฉันมักจะดูซีรีส์และละครทั้งหมดในประเทศไทย เพราะฉันอยากรู้อยากเห็นความเป็นอยู่ของผู้คนรวมถึงอาหารที่แตกต่าง และหวังว่าสักวันฉันจะได้เดินทางมาตลาดแห่งนี้เพื่อลิ้มลองอาหารไทยที่น่าอร่อยมากมายเหล่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอาหารข้างทางของไทยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ฉันโปรดปรานมากที่สุดเกี่ยวกับประเทศไทยที่น่ามหัศจรรย์นี้ ฉันกินข้าวนอกบ้านเกือบทุกวันเพราะอาหารมีราคาถูกประหยัดแถมอร่อยมากอีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณจะได้พบกับความมหัศจรรย์ของอาหารไทยและความมีน้ำใจของคนไทย ฉันหวังว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันโคตรจะอิจฉาสตรีทฟู้ดของไทย ทั้งราคาที่จับต้องง่าย ให้เยอะแบบไม่หวงเครื่องสะใจจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับอาหารไทยริมทางก็คือพวกเขาใจดีเสมอ สิ่งนี้จึงทำให้ลูกค้ากลับมาเป็นครั้งที่สอง สาม และครั้งต่อๆไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าไม่แปลกใจเลยที่ประเทศไทยถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดหมายปลายทางของอาหาร คุณดูอาหารพวกนี้สิมันน่ากินมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าพ่อค้าแม่ค้าไทย ส่วนใหญ่จะใจดีมีน้ำใจกับลูกค้า ครั้งหนึ่งฉันเคยเห็นแม่ค้าร้านขายข้าวแกง ให้ข้าวและเงินจำนวนหนึ่งกับคนจรที่ไม่มีกิน สิ่งนี้ทำให้ฉันประทับใจคนไทยและรักประเทศไทยมากขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหากมีโอกาสฉันคงจะได้ไปสัมผัสตลาดแห่งนี้ด้วยตาและความรู้สึกของตัวเองบ้างสักครั้งหนึ่งในชีวิต ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันไม่คิดมาก่อนว่าสตรีทฟู้ดไทยจะมีอาหารมากมายให้ได้เลือกขนาดนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบตลาดแห่งนี้มาก เมื่อฉันมาพัทยาใช้เวลาหกวันในพัทยา ฉันกินอาหารที่นี่สามครั้งอาหารอร่อยมากและมีให้เลือกมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอาหารเมืองไทยราคาค่อนข้างถูกมากเมื่อเทียบกับอเมริกา ดูอย่างเครปไอศครีมสิ ดูขนาดของมันใหญ่มาก ถ้ามาขายที่นี่น่าจะขายได้ในราคาประมาณ หกถึงแปด ดอลลาร์ หรือประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยหลายคนมีไอเดียดีๆสำหรับการทำอาหาร ฉันชอบยำมาม่าของไทยมันดูน่าอร่อย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าครึ่งหนึ่งของอาหารในวิดีโอนี้ฉันแทบจะไม่รู้จักมันเลย แต่มันดูยั่วน้ำลายแบบสุดๆ และราคามันก็ถูกมากเมื่อเทียบกับขนาด มันอลังการมาก เอาจริงๆนะ ฉันคิดว่าฉันเกิดผิดประเทศแล้วล่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าดูเหมือนเชฟไทยจะสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆมากมายที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน แม้ว่าฉันจะมาเมืองไทยหลายครั้งก็ตาม เยี่ยมมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอาหารริมทางของไทยน่าทึ่งเสมอ ทุกครั้งที่ฉันมาเมืองไทยสิ่งแรกที่ฉันจะไปคือตลาดกลางคืน เพราะมันเป็นที่ที่ทำให้ฉันมีความสุขที่สุดที่ได้เห็นอาหารและผู้คนมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทุกอย่างมันดูน่าอร่อยไปหมดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ดีที่สุด ฉันคิดถึงประเทศไทย แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยไปพัทยาหรือกรุงเทพเลยก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสิ่งนี้แหละคือเสน่ห์ความน่าหลงใหลของประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อคนไทยบอกคุณว่าอาหารที่นี่รสจัดนะ นั่นหมายความว่าอาหารที่นั่นรสจัดจริงๆ เพราะฉันเคยมีประสบการณ์อาศัยอยู่ในกรุงเทพมาก่อน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าความหลากหลายของอาหารไทยดูน่าเพลินตาเพลินใจมาก โดยเฉพาะเครปที่อยากลองมาตลอด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันขอแนะนำเชียงใหม่สำหรับครั้งต่อไปของคุณ ฉันไปเยี่ยมเมื่อ สองสาม เดือนก่อน รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และที่นั่นก็เงียบสงบ คุณจะพบเจอกับเพื่อนชาวต่างชาติจำนวนมากที่พักอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าอาหารในตลาดกลางคืนในประเทศไทยแล้ว มันยอดเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบวิดีโอการเดินตลาดแห่งนี้มากที่สุด มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่ที่นั่นจริงๆ และเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศและอาหารด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับอาหารไทยและสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในประเทศไทย และอย่าลืมชิมแกงมัสมั่น แกงเผ็ดเป็ดย่าง ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เพราะนี้เป็นเมนูโปรดของฉันทุกครั้งที่ฉันกลับมาเยือนประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าแพนเค้กมะพร้าวนั้นดูน่ากินมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบวิดีโอเกี่ยวกับอาหารริมทาง หรือตลาดนัดกลางคืน พวกเขามักจะมีความหลากหลายของอาหารหรืออาหารที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณทั้งคู่ควรไปเยี่ยมชมมหานครสกายวอล์กซึ่งเป็นจุดชมวิวกลางแจ้งแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่สูงที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ที่ห้างไอคอนสยามซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ยังมีศูนย์อาหารสไตล์สตรีทฟู้ดที่อยู่ชั้นใต้ดินอีกด้วย ศูนย์อาหารในประเทศไทยจะไม่เหมือนกับที่คุณเคยสัมผัสในตะวันตก และควรค่าแก่การลองเป็นอย่างมาก และความคิดเห็นท่านสุดท้ายของคลิปนี้เป็นคนไทยก็ได้เข้ามากล่าวว่า ขอบคุณมากที่ช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้ชาวโลกได้รู้จัก โดยเฉพาะอาหารของเราที่มีมากมายหลากหลายรอให้คนจากทั่วโลกได้มาลิ้มลองรสชาติ ที่คุณนำเสนอนี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆ สักพักจะรู้ว่าประเทศของเรามีแต่ของกินและแหล่งท่องเที่ยวที่ซ่อนอยู่มากมาย ที่ได้รอให้พวกคุณไปค้นหา และพบกับความอร่อย และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่ได้พูดถึงสตรีทฟู้ดไทย และหลายคนก็เคยมีโอกาสได้ลิ้มลองอาหารไทย สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเพิ่มเติม เราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เช่นเคย สวัสดีค่ะ